ผู้ถูกขโมยเหรียญกู้คืนผ่าน Metamask ได้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ ทุกวันนะตอน 8 โมงเช้านะครับผม แล้วก็ขอต้อนรับน้องใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ถูกแฮ็กเหรียญขโมยเหรียญนะครับ มาฝากกันด้วยนิดนึงนะถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะ ใครที่อยู่สายคริปโตผมเชื่อว่า ส่วนใหญ่ น่าจะมีประสบการณ์เรื่องการโดนขโมยเหรียญกันบ้างแหละนะครับผม ผู้ถูกขโมยเหรียญคริปโตครับจะสามารถกู้คืนเหรียญนะฮะผ่าน Metamask ได้ครับ ผ่านความร่วมมือของ Asset Reality นะครับ ก็ใครใช้ Metamask อยู่บ้างนะครับ ผมเองยังเคยโดนแฮ็กผ่าน Metamask เลยนะ จริงๆ บอกเลยว่ายุคนี้เก่งให้ตายมันต้องมีช่องให้พลาดกันบ้างอะแฮกเกอร์มันเก่งนะครับ เหยื่อที่โดนหลอกลวงในโลกคริปโตนะครับ ตอนนี้สามารถสบายใจได้นะ เพราะว่าตอนนี้ในแอปกระเป๋าคริปโตยอดฮิตอย่าง Metamask นะครับ ได้ร่วมมือกับ Asset Reality ฮะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบแล้วก็กู้คืนการหลอกลวงสินทรัพย์ดิจิทัลครับ เพื่อช่วยผู้ที่ถูก scam ในโลก cryptocurrency ครับ ก็การร่วมมือกันของ MetaMask แล้วก็ Asset Reality ครับ เป็นก้าวแรกของอุตสาหกรรมในการกู้คืนสินทรัพย์ดิจิทัลเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยแอป MetaMask ครับ มีผู้ใช้งานอยู่ประมาณ 30 ล้านรายต่อเดือนนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะปกป้องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของผู้ใช้งานครับ แอประดับโลกนี้เนี่ยจึงได้ร่วมมือกับ Asset Reality ครับในการช่วยเหลือผู้ที่ถูกโกง แล้วก็กระบวนการกู้คืนแบบปกติเนี่ยมันยุ่งยากนะ ใช้เวลานานแล้วก็มีราคาแพงมากนะ ทาง Asset Reality เนี่ยก็เลยเชิญผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการโกงนะฮะ เปิดใช้งานการตรวจสอบผ่านทาง MetaMask ฟรีนะครับแต่ทางกลับกันเนี่ยถ้าพวกเขาเนี่ยต้องการจะฟ้องคดีอาญาผู้ใช้ต้องทำการชำระค่าธรรมเนียมต่างๆทางกฎหมายนะครับ ก็เอาจริงนะผมว่า มันเหมือนจะง่ายขึ้นนะแต่ก็ไม่รู้ยุ่งยากหรือเปล่าเพราะผมเองโดนแฮ็กผ่าน MetaMask แล้วจะกู้คืนผ่าน MetaMask แต่ว่าทั้ง2บริษัทนะจะเข้ามาช่วยเหลือถ้าเกิดว่าการฟ้องร้องเนี่ยต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลนะครับโดยจะใช้ประโยชน์จากการยื่นฟ้องแบบกลุ่มเพื่อกระจายค่าใช้จ่ายนะครับผมแล้วก็มีบริษัทจำนวนมากครับที่แสดงความตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเหยื่อที่โดนโกงในโลก cryptocurrency ครับ เช่น ConsenSys ครับบริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนนะครับเป็นบริษัทที่จะช่วยเหลือการ scam ที่เป็นสเกลขนาดใหญ่นะครับ ทางแอป MetaMask ครับจะทำหน้าที่ให้ผู้ใช้เนี่ยรายงานข้อมูลผ่านทางแอปครับ จากนั้นทาง Asset Reality ครับจะเข้ารับช่วงต่อนำข้อมูลไปให้การช่วยเหลือครับแล้วก็บอกให้ผู้ใช้งานเนี่ยทราบถึงสถานะของคดีนะครับ นายแดนฟินเลย์ครับผู้ร่วมก่อตั้ง MetaMask ครับเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญมากคือการที่เหยื่อต้องออกมายื่นเรื่องนะครับร้องเรียนแม้ว่าจำนวนจะน้อยก็ตามนะครับสิ่งนี้จำเป็นต่อการเร่งสอบสวนและเป็นตัวกระตุ้นให้คดีดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเหมาะสมครับ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะออกมากันหรอกถ้าโดนน้อยๆอย่างผมโดนแค่100 กว่าบาทมันไม่เยอะนะครับแล้วรู้สึกว่ามันเสียเวลาที่มานั่งนะเอาเป็นว่าเราระวังตัวเองก็คงจะง่ายกว่ามั้งแต่ถ้าหลายคนที่โดนแบบเยอะๆอันนี้ก็น่าเห็นใจฮะต้องมาฟ้องร้องกันนะครับ การโกงในโลกคริปโตเนี่ยไม่ว่าจะมูลค่าหลายร้อยหรือหลายล้านดอลลาร์นะฮะผู้ที่โดนเนี่ยก็จะรู้สึกทรมานเหมือนตัวเองตกอยู่ในความว่างเปล่านะส่วนผู้ที่ทำการโกงพวกเขาเนี่ยก็จะมีความสุขนะครับแล้วก็เตรียมการวางแผนในการโกงครั้งต่อไปอันนี้จริงฮะมันได้ใจนะครับขณะนี้สามารถกู้คืน cryptocurrency ที่ถูกขโมยไปได้อย่างรวดเร็วครับโดยใช้กลไกที่ทาง MetaMask ครับร่วมมือกับ Asset Reality ครับโดยพวกเขามีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของระบบนิเวศ Web3 นะครับรวมถึงให้ความรู้แก่ผู้ใช้งานเกี่ยวกับการแฮ็กและการโกงในโลก cryptocurrency ครับแล้วก็ยังเป็นการปรับปรุงความปลอดภัยของระบบและอัปเกรดระบบสำรองข้อมูลของสินทรัพย์ดิจิทัลครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องการแฮ็กนะครับ อย่างแรกนะก่อนที่เราจะไปถึงขั้นการไปฟ้องร้องไปดำเนินคดีอะไรแบบนี้นะฮะเพราะจริงๆมันยุ่งยาก วิธีที่ง่ายสุดคือการระวังตัวเองอย่างแรกครับถ้าเราใช้ MetaMask มันก็คงจะมีแค่ประมาณ2วิธีในการป้องกัน1นะครับ คุณมี MetaMask ก็จริงแต่พยายามอย่าลงไอ้ MetaMask ไว้ในเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์เวลาจะโดนแฮ็กเนี่ยมักจะโดนแฮ็กในคอมได้เช่นกันฉะนั้นให้เรามี MetaMask ในมือถือก็จริงนะครับแล้วเวลาจะใช้ผ่านคอมเนี่ยให้เราใช้วิธีการทำเป็นเขาเรียก Wallet Connect ครับใช้สแกน QR Code เอาเพื่อให้ตัวกระเป๋ากับตัวเว็บไซต์ที่เราใช้งานมันอยู่คนละส่วนกัน มันก็จะโดนแฮ็กได้ยากขึ้นนั่นคือวิธีแรกวิธีที่2นะครับให้คุณซื้อ Hardware Wallet ครับนะจะเป็นแบรนด์ไหนก็ได้จะเป็น Ledger เป็นอะไรก็ได้ครับนะ Ledger Trezor ได้หมดอ่ะ ก็เป็นการแยก เก็บไว้เช่นกันฉะนั้นเวลา ไอตัวโจรมันจะเข้ามาแฮ็กเนี่ยมันจะแฮ็กไม่ได้เพราะว่าตัวกระเป๋านะกับตัวไอเบราว์เซอร์ที่เราใช้ มันต้องมีรหัสผ่านนะเข้าออกมันเชื่อมต่อกันดังนั้นถ้า ตัว wallet อยู่ในมือเราใครก็แฮ็กได้ลำบากนะครับเนี่ยสองวิธีนี้อันนี้คือการป้องกันนะป้องกันดีกว่าแก้เพราะการแก้ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าจะได้คืนเมื่อไหร่ มันอาจจะยุ่งยากมากกว่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นก็ระวังตัวเองไว้ดีที่สุดนะครับช่วงนี้ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันใหม่มันมาเยอะมาเรื่อยๆแล้วพวก scam ต่างๆหรือพวกโจรต่างๆมันก็หัวไวฮะบางทีเวลามันมาหลอกเรามันสร้างเว็บไซต์ที่เหมือนของจริงมาหลอกเราได้ด้วยซ้ำนะครับบางทีถ้าเราเช็คไม่ดีเนี่ยพลาดได้ง่ายๆเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้มันบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เช็คได้ง่ายบางทีมันต้องตาดีจริงๆต้องมีเอ๊ะอยู่เรื่อยๆว่าสงสัยแล้วก็ไป search ข้อมูลให้ลึกขึ้นนะครับงั้นก็ระวังก็แล้วกันนะ เก่งแค่ไหนก็มีโอกาสโดนแฮ็กได้นะครับไม่ได้แปลว่าต้องแบบโอ้ย ต้องเป็นคนที่แบบมือใหม่เท่านั้นจะโดนนะมือคนเก่งๆเนี่ยบางทีพลาดง่ายๆด้วยซ้ำเพราะด้วยความที่ชะล่าใจเพราะรู้ว่าตัวเองเก่งใช่ไหมแต่พอชะล่าใจปุ๊บก็โดนได้เหมือนกันนะครับก็ <laughs> ยังไงก็ฝากไว้กันแล้วกันนะถือว่าเป็นความห่วงใยความปรารถนาดีจากผมก็แล้วกันนะครับยังไงฝากส่งต่อคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็คุณยังสามารถ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้ครับด้วยการกดปุ่มจอยครับเป็น member ครับอย่างเป็นทางการเปย์แบบรายเดือนนะจะเป็นสมาชิกแบบแฟน big fan super exclusive fan เลือกได้เลยครับกดปุ่มจอยนะครับคุณสามารถที่จะ support ช่องนี้ง่ายๆเป็นเงินบาทฮะเป็นการเติมค่าชานมไข่มุกให้ผมผมชอบดื่มชานม ผ่านเงินบาทฮะโดยการโอนมาที่ True Money Wallet แล้วก็ KBank นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะโอนเป็น USDT เป็น BUSD ก็ได้เหมือนกัน เลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address อยู่นะครับ copy แล้วก็โอนได้เลยครับตามใจคุณเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับน้ำใจนะครับผมอยากให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ แล้วก็ยังสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ได้ฮะเพียงแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่ง 1 ครั้งเท่านั้นกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำอีกนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆอัปเดตมาคุณจะได้ดูไม่พลาดอย่างแน่นอนได้ดูก่อนใครด้วยนะครับฝากไว้นะกดกันได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ 8 โมงครับสวัสดีครับ